โอเคโอเคโอเค
เขาจะกินอีกปลาไปดิ
โอ้ยโอ้โหทุกคน ทุ่งนากว้างใหญ่ สุดลูกหูลูกตา
ว้าวบรรยากาศดีมาก
แม่ ป๊าป๊าว่ามันพ่นน้ำลายใส่เราแน่
ป๊าป๊าเลยเป็นคนให้
อันนี้เป็นสิ่งที่ป๊าป๊าไม่อยากทำเลยนะทุกคนให้อาหารอาบาก้ามันจะถุยน้ำลายใส่เราหรือเปล่า
น้องเหมือนฝัน ชาแนล
ระวังลูก
มันก่อนนะเพื่อนๆ
ต่อไป เราก็จะไปเจอกับกรงกระต่ายทุกคน เฮ้ย
อุ้ย
กรงกระต่าย เฮ้ย นี่เฟอร์บี้แม่ รู้จักเปล่า
โอ้ ป๊าป๊าเกิดทันนะเปล่า
เฟอร์บี้น่ะ
ป๊าป๊าเกิดทันนี่น่ะ
แม่รู้จักเฟอร์บี้เปล่า
รู้จัก
นี่เรายังเดินกันไม่ถึงไหนเลยนะแม่ ต่อไปจะเป็นกับเจ้ากระต่ายน้อยทุกคน นี่ลูกแกะเต็มเลย
โอ้ยกระต่ายน้อยมารอเขา
อาหารกระต่ายอุ้ยกระต่ายน่ารักอะ เฮ้ย กระต่ายน่ารักมาก
มานี่ลูกมาเร็วๆมาให้กระต่ายสิ
กระต่ายเขากินอะไรแม่
แครอทแครอท
แครอทเหรอ
กินหญ้านะ โหมาเต็มเลยอะมาเต็มเลย
เขาจะกินหญ้าด้วยนะ ตัวนี้ตาแดงตัวนี้ตาแดงเจ็บอยู่
มันไม่ได้เจ็บอยู่หรอกตามันเป็นอย่างนั้น
ทำไมอ่ะ ทำไมตัวสีดำไม่กินบ้างอ่ะ
นี่ทุกคน
ให้หนู
กระต่ายน่ารักมากตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลยนะลูก
สัตว์ที่นี่เขาอ้วนท้วนสมบูรณ์กันทุกตัวเลยนะแม่ แต่เขาค่อนข้างที่จะเป็นมิตรและจู่โจม
จู่โจมเกินไป
จู่โจมอะตรงเต่าอะไรเดินตามแบบ
เดินตามแบบไม่กลัวมนุษย์เลยอ่ะ
ใช่
เราเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย
ใช่เดินตามแบบไม่กลัวคนเนี่ยทุกคน
แต่ เรากลัวเต่า
ใช่เขาจู่โจมแบบว่าจะขึ้นมาเหยียบขาเราอ่ะเพื่อนๆ
กินแล้วเหรอ
เอากินไหม
อุ้ยดูสิตัวนั้นแบบว่า
นี่ นู่นทางนู้นกระต่ายน่ารักมากเพื่อนๆดูดิมาอีกแล้วมาเต็มเลยเนี่ยเขาขอใหญ่เลยแม่เอามาอันนึง
แครอทหนู
แม่เอาหญ้ามาให้หน่อยครับ นี่อ่ะ แม่กระต่ายเขากินแครอทได้เหรอ
กินได้แครอทก็กินได้
กระต่ายเขาชอบแครอท
ลูก
หนูเข้าไปเอง
ได้ค่ะ
หนูอยากให้แม่อุ้ม แล้วแม่จะเข้าไปกับหนู
มันจะไม่กินหรอก
ทำไมป้าเข้าไปได้
เอาน้องมันฝัน น้องมันฝันจัดการเลย อุ้ยพี่กระต่ายน่ารักมากเลยอะ
สีขาวมากตัวอ้วน
ดูดิดูดิดูดิทุกคนดูดิดูดิกระต่ายน่ารักมาก ว้าว
ห้ามตีนะตายอยู่นี่
อ้าว กลัวเหรอลูกกลัวตายกัดมือเหรอคะ
ไม่ใช่กระต่ายมันกินแล้ว
โอเค ทำอะไร
ป้าจ๋า
เดี๋ยวป๊าป๊าจะเดินมาดูอีกัวน่า นี่ ในนี้มันก็สามารถเดินเข้าไปได้
ตาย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  ตาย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 
อ๋ออีกัวน่าเขามีอาหารของเขาแม่
คืออะไรอะป๊า
เขามีฟักทอง
หนูลองไปดูสิ
อีกัวน่าสีส้มตัวใหญ่ กำลังลอกคราบเลยเพื่อน น่าดูดิเห็นไหม เขามีสีส้มด้วยอ่ะ
โอ้ เขากำลังลอกคราบใช่ไหม
ใช่ใช่
เขากินทั้งวันก็ไม่หมดแล้วนะ
ดูเขามองดูเขามอง
ไปให้อาหารตาย
เพื่อนดู ตัวใหญ่มาก
ตาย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  ตายวิ่งไล่หนูอ่ะ
เขาชอบหนูหรือเปล่า
ตายตาย
หนูอยากเลี้ยงไม่ใช่เหรอลูก
อุ้ย
อย่ากัดนะอย่ากัด
เขาไม่กัด
อยากกินนะจะตาย
ฮะ เราเดินกันไปต่อเรื่อยๆนะทุกคน เฮ้ยกวางตัวใหญ่ เพื่อนๆ
เราต้องฟังป๊าป๊า ไปไป กระโดดไป
ว้าว ป๊าเจอเจ้ากวางตัวใหญ่ ระวังตกน้ำนะครับทุกคน
ระวังตกน้ำนะลูก
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกจะได้กินได้กินแน่นอน กวางดาว
ระวังนะ
โว้ว
เขากินอะไรอ่ะ
เขากินหญ้าที่แม่ถือ
กวาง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 
เอาไม่กินด้วย
วางตัวเนี้ยมันไม่กินแต่วางตัวนั้นกิน วางตัวสีขาว
เขาดีดน้ำใส่เราเต็มเลยอะแม่
วางตัวสี เนี่ย หนูพูดชื่อให้ดู วางตัวเมีย เอา
ไม่กล้าเข้าเลยอ่ะ โอเค
อะลูก
ไม้ไผ่
อ่ะ พ่อเขาอีกลูกอ่ะ
หนูไม่ให้แล้ว
โอเคโอเคโอเค
เขาจะกินอีกป๊าไปดิ
เอาแม่ฝากถือหน่อยแม่
โอเคโอเคโอเค
เขาเรียกด้วย
เดี๋ยวป๊าป๊าจะเอาให้กวางบ้างนะทุกคน
อะไรอ่ะ
แกะ
นี่ตรงนี้ต้องมาวาง ไปไหนอะ
อันนี้ถือเป็นพ่อกลางนะเนี่ย
นี่กวางดาว น่ารักมาก ตัวใหญ่มาก
มันมีเขากี่เขาอะปะ
สองเขาไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นเป็น
ตัวนั้น alert
กรงข้างๆกวางดาวก็ จะเป็นนกกระเรียงมงกุฎขาว เฮ้ย ทุกคน เฮ้ยเขาคู่ป๊าป๊าหรือเปล่า
แม่ ระวังอีกข้างทางนะมันมีมดเยอะมาก
สวัสดีเจ้านกกระเรียง
โหระวังอะ
เราต้องไปแล้วนะเจ้ากวาง บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาหาใหม่ บ๊ายบายบ๊ายบาย จับได้ไหม จับได้ด้วย โอ้โห โอเค เจอกัน แม่ ทางนู้นตัวอะไรแม่ นั่นคือตัวอะไรแม่ อยู่ในกรงนั้นอะ
หนูอยากนำ
น้องเหมือนนำไปเลย คือนกยุงนะทุกคนป่ะ เราเดินไปดูกันนกยุง นี่นกยุง
แล้วมันต้องกิน
ทุกคนดู
อะไรอะนกยูง
นกยุงสีขาว
นั่น เพื่อนของเขา
เพื่อนของเขาใช่ไหมลูก เขาอยู่กันเป็นครอบครัวนะ ตรงนี้ ดูเขามาทักทายน้องมนต์ฝัน
จ๊จี
จ๊กกี้
ไปกันต่อครับทุกคน เราไปตรงไหนกันก่อนดีแม่
อุ้ยลูกยิ้มหนูเจอลูกยิ้มไปดูลูกยิ้มกันก่อนหนูอยากน้ำ
Okay.
หนูอยากน้ำ
นำสิลูกไปเลย น้องมนต์ฝันนำไปแล้ว สนามหญ้า สนามหญ้าแม่
นู่นจะไปทุ่งนาไหม
ไปหนูไปทุ่งนา
เราไปดูทุ่งนากันดีกว่าน้องเหมือนฝันปะ
เดี๋ยวจะมีไดโนเสาร์อยู่ตรงนั้นไดโนเสาร์อยู่ตรงนั้น
เราต้องข้ามน้ำข้ามทะเลก่อนลูก นี่ เราต้องข้ามน้ำข้ามทะเลตรงนี้ เดี๋ยวป๊านำก่อน
หนูนำก่อน
โอเค โอเคโอเค น้องเหมือนฝันเริ่ม <laughs> คนนำก็ แกล้งก้างนะหุย ทุ่งหญ้าซาวาน่าแม่ ดูดิ
ไปข้าม
เรากำลังจะข้ามน้ำนะทุกคน นะตอนนี้
นี่เราไปทางนี้ลูกนี่ทุ่งนาอูยู่นี่
ห ย ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่
มีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้นกันแม่ นี่ ดูทุ่งหญ้าทุ่งนี้สิ น้องเหมือนฝัน
เดี๋ยวจะมีไดโนเสาร์
ไหน โอ้ นี่ เรากำลังจะเดินไปที่ทุ่งหญ้านะแม่
เอาเซ
นี่ทุกคน มันเป็นสะพานที่จะเดินไปทุ่งนา แม่ อันนี้คือไฮไลท์ของเขาแน่ๆเลยป่าป๋าว่าใช่ไหม
ใช่
แล้วมันไม่โยกเยกด้วยนะ
ว้าว
อุ้ยตัวแม่สูงเท่าใบนอก
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวเลย
หนูนำไปทำ
มันดึงแม่
อะไร
เข้ามา
โอ้ยโอ้โห ทุกคน ทุ่งนากว้างใหญ่ สุดลูกหูลูกตา
ว้าวบรรยากาศดีมาก
หนูไม่น่าเชื่อเลยว่าทุ่งนาจะเป็นแบบนี้ได้ยังไง
ใช่ไหม สนุกไหมคะ
ฉัน
ว้าว ว้าว เรานั่งเล่นตรงนี้สักพักหนึ่งยังได้นะแม่
ใช่ มันเย็นมาก
แต่มันทำจากไม้นะเพื่อนๆเราจะตกไหมอ่ะมันทำจากไม้นะเพื่อนๆมันจะตกไหม
แข็งแรงที่สุด
วินี่เขาทำจากเหล็กนะ
ลมเย็นมากเลยอ่ะแม่ นี่เราอยู่กลางทุ่งนาเลยเนี่ย น้องมันฝัน
อุ้ยเจอภูเขาด้วย เจอภูเขาด้วย
ภูเขา
นู่น
เจอบ้านด้วย
นู่น
เว้ยหนูก็เจอบ้านอ่ะ
อุ้ยหนูเจอภูเขาอีก อยู่ตรงนู้น
ว้าว
เห็นไหม
เราเหมือนเรามาผจญภัยกันเลยอะแม่
ใช่ ไม่มีใครเลย
แบบว่า เราผจญภัยกัน3คนพ่อแม่ลูกอะ ในสวนสัตว์แห่งหนึ่ง
ที่เป็นทั้งสวนสัตว์แล้วก็เป็นทั้งทุ่งนา
เป็นทั้งสวนสัตว์แล้วก็เป็นทั้งทุ่งนาเพื่อนๆ นี่ ชื่อเขาก็คือ The Field Animal Dreams ก็คือทุ่งนาแห่งความฝันของสัตว์ต่างๆ
พึ่ง ไหนพึ่ง
ว้าว
แม่เมื่อกี้
คุณแม่อยากอยู่ตรงนี้นานๆอ่ะ
ไม่ได้เราต้องไปสำรวจจอแห่งยากสิ นักผจญภัยผู้กล้าลูวี มันไม่หัก ดูสิเพื่อนๆมันไม่หัก ลุย
เราไปสำรวจกันต่อนะทุกคนว่ามันจะมีอะไรอยู่ตรงนี้บ้าง
ลุย อุ้ย อุ้ย ลุย
เราไปดูไดโนเสาร์กัน
หนูจะขี่ไดโนเสาร์ให้ดูหลังไดโนเสาร์
แม่ทุ่งหญ้าเขาสวยนะเนี่ย แม่ว่าไหม
หนูจะขี่ไดโนเสาร์แล้วนะ
เหนื่อยไหมแม่ ไม่เหนื่อยเลย ดูนี่เรามาเจอกับทีเล็กกับแบคคิโอซอรัสตัวสีแดง
หนูปีนขึ้นไปได้
สดใสมากๆ
ปีนขึ้นยังไง
นกยุงมา
หนูจะปีนขึ้นยังไง อันนี้ไง
นี่เราเดินไปเจอกับอะไรแม่ เราจะเดินไปเจอกับเจ้าอาบาก้าทุกคนป๊าป๊ากลัวมันพ่นน้ำลายอ่ะแม่ มันตัวใหญ่ด้วยอ่ะ มันพ่นน้ำลายมันพ่นเข้าปากเลยนะแม่บอกให้นะ
หนูยังไม่เคยโดนเพราะหนูเป็นเด็กเล็กหนูกลัว
แม่ ป๊าป๊าว่ามันพ่นน้ำลายใส่เราแน่
ป๊าป๊าเลยเป็นคนให้
หนู
อันนี้เป็นสิ่งที่ป๊าป๊าไม่อยากทำเลยนะทุกคนให้อาหารอาบาก้ามันจะถุยน้ำลายใส่เราหรือเปล่า
เฮ้ยไปอ่ะ
เอาเร็วลูก อันนี้ทำเพื่อคนดู
หนูน้ำหนูน้ำ
ทำเพื่อน้องๆ
นี่ป๊าป๊าจะทำเพื่อคนดูนะ นี่โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยทุกคน ดูดูดูมันมารอเราก่อนแล้วอะ
ป๊าโดนแน่
นี่คืออาบาก้า ตกใจ
ไม่พ่อแม่แล้ว
ฮ่าฮ่า
โหตามันโตมากอาปาก้าขนยาวมาก
ป๊าป๊ากลัวมันพ่นน้ำลายมากเพื่อนๆ
โหมันกินแบบจุกมาก
โอเคปะ
บ๊ายบายเจ้าอาปาก้า เฮ้ยมันเดินตามป๊าป๊านะ
เราอยู่ห่างอาบาก้าไว้ทุกคน
โอเคสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเหมือนฝัน ชาแนล ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP 3 ครับทุกคน บ๊ายบายครับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ